ไปไหนครับ
กำลังจะไปบ้านครับ
กลับบ้านเลย เดินทางปลอดภัยครับ ขอสัมภาษณ์นะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
หมดครับ
หมดแรงใช่ไหมครับ
หมดแรง
หมดแรง
หมดเลยหมดเงินด้วยเอ้ยไม่ใช่หมดเลย
ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เราก็เตะบอลกันเสร็จแล้วนะครับ
ว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับระหว่างกลุ่ม Area แล้วก็กลุ่ม TWOWHELL ที่ได้ข่าวว่าเป็นประเด็นกันมานานเหลือเกิน จริง ๆ แล้วมันเป็นประเด็นที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แต่วันนี้ก็มันแสดงออกให้เห็นแล้วว่าสองกลุ่มเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ
ถ่ายคนดังครับ
วันนี้เรามากระชับมิตรกันก็เหมือนพี่น้องกันแล้วล่ะตอนนี้ทูวิวกับ Area ใครมีสติกเกอร์จะแจกหรือจะแบ่งกันติดได้นะครับ ไม่ได้กีดกันว่าใครติดสติกเกอร์ของแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนเราไม่ได้ถือครับ ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันแล้วจะติดอะไรก็ติดไปนะครับ เจอหน้ากันทักทายกันสวัสดีกันนะครับ เรารักในสองล้อเหมือนกัน เราไม่ได้แบ่งแยกว่าใคร เหนือกว่าดีกว่า คนเราทุกคนเกิดมามีสองแขนสองขาเหมือนกันนะครับ ชีวิตถูกให้สร้างขึ้นมาได้หนึ่งชีวิตเหมือนกัน เราอย่าแตกแยกนะครับในในสิ่งที่เรารักเหมือนกัน วันนี้ถือว่ามีความสุขมากที่เราได้ร่วมนะครับ ได้ enjoy ด้วยกัน
ไม่คิดว่าจะมาครับ
อ่าก็ดีใจแล้วทีนี้มีทริป
ดีใจดีใจครับ
มีทริปหรือมีกิจกรรมอะไรก็สามารถที่จะบอกต่อกันไปทีนี้ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งคืออยากให้สร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ อ่า Area กับ TWOWHELL เลยแล้วกัน แล้วก็เชิญสมาชิกเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นทั้งหมด แล้วเวลามีอะไรเราจะได้ ประสานกันได้ หรือว่าไม่งั้นก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมกับเก่งประสานกันก็ได้ แล้วเราจะบอกข่าวกันเองในในกลุ่มก็ได้เอาอย่างนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวแล้วแต่สะดวกยังไงชอบแบบไหนก็ได้นะครับ วันนี้ถือรู้สึกว่า happy มากนะครับ วันนี้ขอดูมือสมาชิกหน่อยครับ
กองหน้า
อ่ะเอาผมกับคนหนึ่งไปนะครับอ่าจะได้นับคนสมาชิกเราจะได้รวมตัวว่าจะจะได้ไม่ได้จะได้รู้ว่าใครไปไม่ไปนะครับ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 
อันนี้คือสมาชิกที่ยกมือไปทานข้าว นะที่ร้านมหกทับเก้าต่อนะครับ
ถือว่าวันนี้เราไป enjoy meeting ด้วยกันนะครับมาไปสนุกด้วยกันมีอะไร
แล้วเงินกองหน้าไปไหนครับ
เงิน
ไป
ทำไมเหลือแต่
กองหน้า
แลกเปลี่ยนความสำคัญกันแล้วว่า
กองกลาง
ให้
งงจัง
ลงที่ไปหมดแล้วฮะ
ก็ถือว่าวันนี้มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่เราได้คุยกันเจอกันนะครับ ไปด้วยกันนะครับ ให้กับน้องน้อยนะครับ Happy Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ไปจุดจุดไปจุดไปฟังไป
โอ้
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า
บอกหมออาการมันเป็นยังไง
เป็นกิจกรรมของทางทางกลุ่มทูวิวนะครับ
เลยครับ ประเพณีพี่ประเพณี
ถ้ามันเป็นประเพณีไปแล้วนะครับ
ประเพณี
ถ้ามีการรับน้องหรือวันเกิดของสมาชิกของเรานะครับ เราจะมีการวันเกิดให้นะครับ ครับ ไปเขาค้อก็จัดให้สองลายครับ
โอ้
เดี๋ยวโอ้ยอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรกับโก อ่าอ่า
อ้าว
โอเค
เออ
ทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้สนุกมากเลย ขอขอถามความรู้สึกนะครับโอ้เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับ เป็นยังไงนี่ เป็นยังไง โอ้ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยไหมครับสนุกสนุกมากครับวันนี้สำหรับ TWOWHELL กับ Area สามสิบสอง
ยิงไปกี่ลูกครับวันนี้
วันนี้จัดไปแฮตทริกครับสิบลูก
ดาวยิงเลยใช่ไหม ยังโหดอ่ะเห็นยิงยังโหดเลย โอ้ ไปไหนต่อ
หกทับเก้า
หกทับเก้า เอฟ ซี ขวัญใจ
ใช่ครับผม
ขวัญใจเด็กน้อย
ตามได้นะครับเพจ TWOWHELL Rider นะครับผม
โอเคครับ ฝากเพจครับ เดี๋ยวพี่แม็กพี่แม็ก ฝากฝากได้หน่อยไหมครับ
อ่าฟังอะไรดี
ฝาก
ก็
อะไรก็ได้ครับ
เออ
อ่า
ก็ ขอให้ทุกคนรักกันครับก็เพราะว่าก็พี่น้องกันแล้ว
อ่า
ก็จุดประสงค์ครั้งนี้ก็อยากให้นั่นแหละครับ ก็เพราะเราอยู่จังหวัดเดียวกันเนาะก็อยากให้รักกันประมาณไม่อยากให้มีเรื่องมาอะไร ยังไงอ่ะก็
อ่า
<laughs> รักกันรักกันรักกัน
แล้วก็ฝากกดติดตามเพจด้วยเนาะ
ครับผมฝากกดติดตามเพจนะครับ TWOWHELL Rider Thailand นะครับ
โอเคครับ
ครับผม ครับผม